But you have heard of Captain Jack Sparrow.
สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับผมนะครับ sky war TV นะฮะ ก็วันนี้นะครับเรามาอยู่ในเกม อาร์ โอ วี กันอีกแล้วนะฮะ ก็ไม่อีกแล้วเราก็ครั้งแรกนั่นแหละ <laughs> เป็นช่องใหม่นะครับของ YouTube นะครับ ก็ ก็ถ้าใครก็ถ้าใครที่ติดตามผมอยู่ใน TikTok ก็น่าจะรู้นะฮะว่าผมลงคลิปอะไรไปบ้างนะฮะ ก็ดูดูเยอะบ้างน้อยบ้างก็ไม่เป็นไรครับ ปรับปนกันไปครับผมมันไม่มีที่ดีที่สุดแล้วก็ไม่มีที่แย่ที่สุดหรอกครับ ก็ถ้าทำออกมาได้ดีก็ถือว่าโอเคฮะ ก็วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม อาร์ โอ วี นะฮะ ก็วันนี้ผมจะมาเล่นโหมดธรรมดานะครับ โหมดสามสามดีไหมวะสามสาม สามสามแล้วกัน <laughs> เพราะขี้เกียจเล่นห้าห้าแล้วไม่ไหว เจอแบบนี้ โอ้ มีก็เล่นไปทิ้งแล้วแบบโอ้โห ไม่ไหวเลย เออมาดูกันครับว่าผมจะเล่นอะไรนะ ก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ช่องใหม่นะ sky war TV นะครับ เล่นอะไรดีวะย้อนแล้วกัน ฮะ รับรองมึงเดินไม่ออกแน่ไอสัตว์เซตเนี้ย ก็ถ้าเกิดมีคำไม่สุภาพหรือคำที่ไม่เหมาะสมอะไรก็ขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ ผมพูดไปเพื่ออรรถรสนะครับ ในการในการในการเล่นนะครับ ก็อย่าไปใส่ใจอะไรมากนะครับ ก็ฟังผ่านๆนะครับ อย่าไปใส่ใจอะไรเลยนะครับ ก็อาจจะมีใส่ inner นิดนึงนะฮะ กับเกมนี้นะครับ ก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่าเกมนี้ต้องใส่ inner มากนะฮะ <laughs> หัวร่อนเลยทีเดียวเชียว <laughs> อือเว้ยสามสามไม่เป็นว่ะ ห้าห้าถ้าเล่นห้าห้ามันจะคลิปมันจะอยู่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 มันก็ตัดไปเฉยเลย ผมอัดอยู่ดีๆเว้ยตอนแรกอ่ะ ผมอัดคลิปอยู่ดีๆนะแม่งอยู่ๆเฉยๆอยู่ดีๆมันก็ตัดไปเฉยเลยเว้ย ผมนี่เครียดเลยอ่ะ เออพอมาเล่นสามสามเออเว้ยไม่ไม่เป็นไรเว้ย นี่ก็ถ้าทำอันนี้ได้เป็น อี พี ที่หนึ่งนะ ผมก็จะทำ Free Fire ต่อนะครับ แล้วก็ไปอัดทีเดียวเอ้ยไปตัดต่อทีเดียวพรุ่งนี้เลยนะฮะอ่าไม่พูดมากปากเหม็นแล้วมามาเล่นเลยดีกว่ามานะก็อึ เฮ้ยสวยสวยสวยอยู่ ใครบอกยอนกากเดี๋ยวทำให้ดูเลยว่ายอนไม่ได้กากอย่างที่คิดนะครับ <laughs> ยอนมันโหดนะเว้ยตอนเนี้ยแพทใหม่เนี่ย เฮ้ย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 เอาว่ะ แวนเอาว่ะ เฮ้ยอ๋อฝั่งเรา <laughs> หลอน เออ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 เจ็บเจ็บเว้ย เฮ้ยมาดิมาดิ เฮ้ยตัวอะไรเอาบูคองเหรอ เอาตาย โง่ <laughs> ตายไปซะมึงอะ ครับก็ คุณผู้ชมเคยเป็นไหมครับก็ เวลาเราอากาศหนาวๆเงี้ยตอนนี้บ้านผมก็อากาศเย็นมากเลยนะแต่ผมไม่ใส่เสื้อไม่ใส่ไม่ใส่เสื้อนอนเว้ย แต่ผมผ้านอนเว้ย <laughs> แปลกว่ะแล้วเปิดพัดลมอีกต่างหาก เฮ้อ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 เฮ้ยรอดเว้ย <laughs> ไม่โดน <laughs> ความแม่นไม่มีอยู่ในหัวใจกันเลยอะไรกันล่ะ รถยิงใครนั่นน่ะ มันอยู่ในพุ่ม ครับก็มีบางช่วงที่ผมจริงจังมั่งไม่จริงจังมั่งนะครับ แต่ตอนนี้ต้องจริงจังนิดนึงฮะ เฮ้ยมันจะมาตีกูปะวะนั่นไงกูว่าละ เกือบแล้วมึงเอ้ย กระตุกกระตุกเอา แตกไปสิครับรออะไรอ่ะ ตามยอนเท่ากับตายบอกเลย <laughs> ก็ถ้าใครจะออกตามผมก็เป็นอย่างนี้แหละฮะประมาณนี้ฮะ แต่คงไม่มีใครบ้าออกตามผมแล้วครับ <laughs> เพราะมันเป็นเซตที่แรงมากเลยอะนะเฮ้ย หยอกหยอกมันก็ไม่ได้แรงอะไรครับมันอยู่ที่เทคนิคการเล่นเว้ย <laughs> โง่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  <laughs> โง่ นะ ฝั่งนั้นมันโง่นะครับ <laughs> เออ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 เอาบล่าเอาบล่าเอาบล่า แรงนะเว้ย โอ้แวนเหรอแวนเหรอแวนเหรอ แวนเหรอ โดนไหมน่ะ เอาโดนด้วย มุมขนาดยิงมั่วๆยังโดนอ่ะ ที่ดูโหดเกินผมอ่ะ ฮ่าฮ่าสโลไปสิมึง เฮ้ย เฮ้ยโอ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 ้ยต้อง slow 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 มัน slow มัน ฮึบงาไงล่ะเฟี้ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลับดีกว่าเว้ย ไม่อยากตาย ไม่อยากเสี่ยงไง ก็มันฝีมือไม่ได้ดีอย่างนี้ทุกตาหรอกครับ มันเป็นบางจังหวะครับผม บางจังหวะที่ว่าดีก็ดีครับ จังหวะที่เฮี้ยก็เฮี้ยเลยครับผม
My arrow shall illuminate this dark world.
<laughs> นะ มาดิ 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 เอาปะล่ะ ตายนะ ตายนะ เข้ามาตายนะ เอาไปไหนล่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่นี่ มันอยู่นี่ เปล่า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 เฮ้ยเปล่าเปล่าเอาเปล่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 าล่ะเปล่าเปล่าเปล่าว้า
Destroyed a tower.
เปล่าหรอกไม่ใช่อะไร <laughs> จะมาเอาคลิปเฉยๆ อ๋อ ฝั่งเราฟาร์มมังกรเนี่ยถึงได้เปรียบ ก็ว่าอยู่ เออ ไม่ทันมอง แตน เอ้ย ไม่ใช่แตก ก็ อุ้ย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 มันจะเอา มันจะเอา มันจะเอาว่ะ มันจะเอาว่ะ เฮ้ย มันจะเอา มันจะเอาว่ะ เฮ้ย มันจะเอาว่ะ เฮ้ย มันจะเอาว่ะ เฮ้ย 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 เอากูได้ด้วยเฮ้ย เฮ้ย เอาด้วยเฮ้ย เอาด้วยเฮ้ย แต่กูเก็บมึงไปห้าตัวแล้วเฮ้ย <laughs> ต้องขิงหน่อยครับ <laughs> เฮ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ โอเมก้าว่ะ โอเมก้าเดี่ยวๆเลยว่ะ ฉายเดี่ยวก็มาว่ะ เฮ้ย จังหวะนี้ โอ้ย อากาศเย็นมากอะ บอกเลย นี่ถ้าเป็นต่างจังหวัดนะ ต่างจังหวัดตอนที่อากาศยังแบบไอ้นี่อยู่นะ โอ้โห ผมบอกเลย โคตรเย็น บอกให้ สวย อ้าวเฉย หลง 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 หลงมาไง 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 ฮะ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  หลงมาไงครับ หลงมาไง เดี๋ยวก็โดนหรอกน้องๆ ผมมีใครบางคนเป็นไอดอลนะนะ <laughs> แต่ว่า แหม พี่เขาเป็นระดับพระเจ้าไปแล้วนะ แหม อุ้ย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 เอาว่ะเฮ้ย แวนว่ะ สามารถบวกได้ทุกโอ้โหโอ้โหโอ้โหแรงอยู่นะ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  แรงอยู่นะแรงอยู่นะ แรงอยู่นะ แรงอยู่นะแรงอยู่นะ แรงอยู่นะ
Feel the sun.
ปิดติครับรออะไร <laughs> แปดตัว โอ้ปิดเกมเร็วมากครับตานี้ผมบอกเลยเก้านาที คิดดู ไวมากโอ้ ไม่ต้องเสียเวลาตัดเยอะเลยนะถ้าผมปิดคลิปเนี่ยจริงๆหยอกหยอกสิบนาทีสิบนาที ก็ เป็นอะไรที่ต้องพูดคุยนิดนึงนะครับเพราะว่าผมเพิ่งมาทำเนี่ย ผมก็อยากทำนะครับเป็นความรู้สึกที่อยากทำมากๆนะการการทำคลิปลง YouTube นะครับ ก็เป็นความฝันของผมหนึ่งอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ เป็นอะไรที่ผมอยากทำมานานแล้ว <laughs> อาจจะดูเหมือนผมพูดมากหรือว่าอะไรนะแต่ว่า ถ้า ผมไม่พูดเลยก็กลัวคนดูจะเหงาอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลยอยากพูดนะครับเพื่อไม่ให้เหงากันนะครับ หรือว่าชอบดูชอบอะไรอย่างงี้ก็ติดตามได้นะครับ Facebook ของผมเดี๋ยวจะขึ้นให้นะครับตอนเขียนนะฮะ แล้วก็ อีกสักตาไหม <laughs> อีกสักตาไหมเอาไหม สักตาแล้วกันนะ แต่ยาวเกินเอาแค่สิบนาทีนั่นแหละ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับช่องใหม่ของผม sky war TV นะครับผมก็นี่ก็เป็นคลิปแรกและเป็น อี พี ที่หนึ่งด้วยนะฮะก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของผมด้วยนะครับขอบคุณครับ